ไอ้เหมียว คุณคะ คุณ
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เพชรตาแมวของข้า
อ๋อ
เพชร
นาย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
นาย ตาแมวอ่ะตาแมวถูกผู้หญิงคนนั้นควักออกมาเต็มไปหมดเลย
ผู้หญิงคนไหน ตรงนี้มีแค่แกกับฉันสองคนเท่านั้นเว้ยไม่มีคนอื่น
ไอ้เหมียวครับเหมียวอ่ะ
ไม่มีไอ้เหมียวแล้วตั้งแต่เมื่อคืนมันไปกันหมดแล้ว แกเป็นไรวะฮะไอ้เพชร แล้วแกหายไปไหนมา เขาหาแกให้ทั่วรู้ไหม แกหายไปไหนมา
เพชรไม่รู้ครับ เพชรไม่รู้
อ่า เดี๋ยวค่อยเล่าก็ได้ ไป
โอ้ย
ไปโดนอะไรมาวะ ไปเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวคุณปัดทำแผลให้ ตัวแตกเปล่าวะ ทำมีท่าไหนวะแกฮะ นี่แกหายไปไหนมาเนี่ย เขาหาให้ทั่วบ้านเลยไปให้คุณปัดเขาดูหน่อย
Bugaboo Inter